อัดวัดเยอร์ครับไออัดวัดเยอร์ เอาละครับ โอ้ไฟดีด้วย บันทึกอยู่นะครับบันทึกอยู่นะครับ บันทึกอยู่นะครับ อัดวัดเยอร์ครับโอ้โห สวยสวย อ๋อเข้าไปแล้วเอาออกไปอีกครับโอ้โหแน่นอนครับ อืม เรียบร้อยตีอัดวัดเยอร์ โอ้โห กรู อ่ามาดูกัน น่าจะเลยนะครับตัวนี้ เลยแน่นอน เลยไซส์เลย เลยไซส์แน่ๆ โอ้โห เลยอ่ะ เลย เลย แน่นอน เลยแน่นอน เนี่ย โอ้ นักกีฬา โอ้ ดูนักกีฬาศูนย์สี่หนึ่งนะครับ ศูนย์สี่หนึ่งนะครับ เบียร์ยุทธยานะครับ นะครับ สิบสองนะครับ ที่อัดวัดเออโอ้โหแม่คอกตัวนี้ดูก็รู้แล้วว่าเลยนะครับ หกสิบอะไรอ่ะ เจ็ดสิบ หวานเจี๊ยบ นักกีฬาศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งครับ BELL YUTYA มหานครครับ <laughs> ปลาเกินไซส์อีกแล้วไม่เป็นไร นะครับ โอเค